สวัสดีค่ะ ดิฉันนุษราปารวัฒน์นะคะ วิทยากรจากชมรมศิษย์โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนานะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมเข่งคาราเมลกันนะคะ วัตถุดิบมีดังนี้นะคะ มีแป้งข้าวเหนียวนะคะ ตัวแป้งข้าวเหนียว มีน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำตาลโอทึ้งนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า ตัวมะพร้าวอ่อนค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นเราต้องทำตัวน้ำตาลก่อนนะคะ เราจะทำน้ำตาลคาราเมลนะคะ น้ำตาลโอทึ้งนะคะ เพื่อทำสีค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ตามส่วนผสมที่ให้ไว้นะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ เราจะนำน้ำตาลทั้ง3ชนิดนี้ไปตั้งเตาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวน้ำเปล่าตามไปทีหลังค่ะ เราจะนำน้ำตาลทรายทั้ง3ชนิดนะคะ ตั้งบนเตา แล้วคั่วนะคะ เราจะเรียกว่าคั่วนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ น้ำตาลเขาจะค่อยๆละลายนะคะ ตัวนี้เราทำเพื่อให้ได้สีนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลค่อยๆละลายนะคะ จะรวมตัวกันนะคะ อย่าหยุดคนนะคะ ถ้าหยุดคนแล้วจะไหม้นะคะ ค่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆ ตัวนี้จะทำให้เกิดสีที่สวยด้วยนะคะ แล้วก็จะหอมมากค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำนะคะ อย่าใส่เคล็ดลับนะคะ อย่าใส่ทีเดียวเยอะๆนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ค่ะ เราจะเห็นสีเขาเริ่มมาแล้วนะคะ เราจะคนจนน้ำตาลที่จับตัวเป็นก้อนละลายนะคะ เขาจะมีจับตัวเป็นก้อน เราต้องละลายเขาลงให้หมดนะคะ เราจะคนน้ำตาลนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะคลายตัวจนเหลือนิดหน่อยที่ค่อยๆทำให้เขาละลายไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักตัวนี้ไว้ให้เย็นนะคะ เพื่อจะเอาไปผสมกับแป้งข้าวเหนียวค่ะ เรานำน้ำเชื่อมที่เราปล่อยไว้ให้เย็นแล้วนะคะ มันจะเป็นตัวน้ำตาลคาราเมลนะคะ สีอมน้ำตาลหน่อยนึง ปล่อยให้เย็นเลยนะคะ เราเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ เทลงกะละมังนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปกรองนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำมากรองนะคะ ด้วยกระชอนนะคะ เผื่อส่วนผสมของเรายังเข้ากันไม่ดี เราจะใช้ตัวกระชอนเป็นตัวกรองอีกทีหนึ่ง บางทีมันจะมีเศษแป้ง เศษน้ำตาล หรือเศษ ผงค่ะ กรองออกค่ะ เราจะนำมะพร้าวที่เตรียมไว้นะคะ มาใส่ค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราก็จะไปหยอดลงกระทงที่ทาด้วยน้ำมันนะคะ แล้วก็นึ่งด้วยไฟแรง 30 นาทีค่ะ จะมาหยอดขนมกันนะคะ ตัวกระทงเช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราหยอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันเลยนะคะ นึ่งด้วยไฟแรง 30 นาทีค่ะ เราจะมานึ่งขนมเข่งกันนะคะ ไฟแรงน้ำเดือดนะคะ ครบเวลา 30 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูขนมเข่งเรากันนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ เราจะนำขนมเข่งออกจากซึ้งนะคะ แล้วก็คว่ำค่ะ เพื่อให้เขาแห้งนะคะ เพราะเวลาเรานึ่งนะคะ จะมีไอน้ำที่หยดลงไปในหน้าขนมอะค่ะ เกตนะคะ จะมีน้ำ เราจะต้องให้น้ำหยดลงไปให้หมดค่ะ หน้าขนมจะได้แห้ง เมื่อน้ำแห้งแล้วนะคะ เราจะค่อยๆหงายขนมขึ้นนะคะ ตัวสีของขนมถ้าทิ้งไว้ให้เย็นจะสีเข้มขึ้นกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับขนมเข่งวันนี้นะคะ เรามีเคล็ดลับนะคะ ตัวขนมเข่งนี้นะคะ เมื่อเรานึ่งเสร็จเนี่ยจะยังไม่ค่อยสวยงาม เราต้องใช้กรรไกรตัดให้เสมอขอบตัวขนมเลยนะคะ ตัดกระทงส่วนเกินออกค่ะ ส่วนเรื่องของสีขนมเนี่ย พอทิ้งไว้ให้เย็นสีขนมจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อขนมเย็นแล้วเราถึงจะทำการจุดแต้มด้วยสีแดงเพื่อความเป็นมงคลตรงหน้าขนมนะคะ สำหรับวันนี้การทำขนมเข่งคาราเมลเสร็จแล้วนะคะ ติดตามข่าวสารของอุทยานทางเพจอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาหรือใน YouTube นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ